Say hi ค่ะ อยู่กับช่องน้องนิวเต็นท์ยี่สิบแปด นะคะ ทางร้านนะคะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ออกรถวันนี้นะคะ ทางร้านเติมน้ำมันให้ถึงสิ้นปีนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวน้ำมันแพง ไม่ต้องไปชาร์จแบตให้เสียเวลานะคะ นี่เลยรถคันนี้เลย เพิ่งเข้ามาใหม่ Toyota Revo Smart Cab เครื่องยนต์ สองจุดสี่ J p r u n n e r Plus นะคะ ลูกค้า ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะ ทางร้านได้ ผ่านการตรวจสภาพรถมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ใบตรวจสภาพรถของคันนี้เนาะ จากบริษัทชั้นนำ ห้า ดาวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ก่อนเราจะไปชมภายในนะคะ แวะดูล้อนิดนึงนี่ค่ะ เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลย โอเค เดี๋ยวเรามาชมภายในกันดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะ เปิดแคปได้เป็นตัวยกสูงนะคะ ลูกค้า อ่า เดี๋ยวชมตรง ตรงนี้เลยจ้า หน้าจอวิทยุนะคะ มีหมาโบด้วย โอเค ส่วนด้านแคปนะคะ ก็นั่งได้ สามคนเลยนะคะ นั่งได้หลายคน ทางร้านนะคะ แถมประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปีถึง สองหมื่น โลนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรตรงนี้ได้เลยนะ